ครับวันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ NP-Still นครสวรรค์ จะทดสอบ เครื่องสีข้าวรุ่นที่ห้าสิบของ NP-Still ก็คือรุ่นนางฟ้า รุ่น Model Y นะฮะ นะหลายท่านรอคอยอยู่ตอนนี้ได้ชมของจริงแล้วครับ ความพิเศษสุดของรุ่นนางฟ้า เอ็น พี วาย นะฮะก็คือ อันดับแรกเลยก็คือเราจะเป็นตู้ๆอย่างที่เราเห็นนะนะฮะที่เห็นนี่นะครับนะ ประการที่สองก็คือ เราสามารถจะสี ข้าวกล้องโดยใช้ลูกยางขนาด สี่คูณหกนิ้วแล้วก็มีหัวสีข้าวขาวรองอยู่ข้างล่างเลยนะฮะรุ่นหัวสีเราใช้รุ่นซีรีส์สี่วงเล็บ เจ็ดจุดหนึ่ง สองศูนย์สองสี่ นะฮะ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องกระเทาะข้าวกล้องเนี่ยโดยปกติถ้าไม่เป็นเฟืองทดความเร็วรอบของ ลูกยางก็จะต้องเป็นมอเตอร์ตัวเดียวแล้วก็มีสายพานระโยงระยางเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เก้าคูณสิบฮะจะเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรระโยงระยางเลยนั่นแปลว่าเราใช้มอเตอร์สองตัวตัวที่หนึ่ง ดึงลูกยางตัวช้า อีกตัวหนึ่งดึงลูกยางตัวเร็วตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นทำเอ่อเป็นเครื่องแรกของโลกเลย นะที่เราทำขึ้นมา ทำให้สีเร็วมาก เราใส่ข้าวไปหนึ่งถังนะก็คือสิบกิโลนะครับแล้วก็เราจะสีโดยการจับเวลาดูสิครับว่าหนึ่งถังเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ เอาละเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ เอาละครับเราจะเริ่ม สีข้าวขาวนับบัดนี้เอาเปิด เริ่ม เอาละฮะตอนนี้จับเวลาอยู่นะครับ เนี่ยฮะความเร็วครับ ตะแกรงขนาดนี้อาจจะไม่ทันด้วยครับ เร็วมากเลย อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่เพิ่งตากใหม่ๆเลยนะครับ ดูนะตะแกรงเท่านี้อาจจะไม่เต็มไม่ไม่ไม่ทันนะฮะมันจะเต็มเลย นะครับ ข้างบนหมดแล้วครับ นะออกหลุยๆเลยนะ ครับนี่ นี่ขนาด ลูกยางสี่คูณหกนะครับ เอาละฮะข้างบนหมดแล้วครับ ข้าวกล้องหมดแล้ว ก็เหลือแต่ข้าวขาวครับดูที่ว่าหนึ่งถังสิบกิโลจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ อันนะใกล้หมดแล้วครับ อ้าวหมดแล้ว โอเคฮะเรียบร้อย หนึ่งถังใช้เวลาหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีครับ นะครับหลายคนจดจ่อ ที่จะรอชม วิดีโอรุ่น Model Y ของ NP-Still นครสวรรค์นะฮะตอนนี้ เสียให้เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งถังใช้เวลาหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีครับ นะฮะถ้าหากว่าต้องการสีเป็นข้าวกล้องออกรูนี้นะครับ นะออกนี้เลย ไม่ต้องผ่านหัวสี นะไม่ต้องผ่านหัวสีเราก็ปิดลิ้นนี้ครับปิดลิ้นนี้ของหัวสีไม่ต้องเอ่อยกคันเอาของหัวสีแล้วก็เปิดลิ้น ตรงนี้ครับเปิดลิ้นตัวนี้เพื่อที่จะเอาข้าวกล้องลงนี่ ข้าวกล้องก็จะมี ตู้ซิกแซกเล็กๆตรงนี้นะฮะพัดลมก็จะดูด แกลบไปโน่นถ้าหากว่ามีแกลบติดมานะครับมีแกลบติดมาซะก่อนแล้วค่อยเอ่อค่อยเปิดพัดลมตัวนี้ครับ แล้วก็ไซโคลนก็จะเป็นไซโคลนรุ่นใหม่ที่มีลิ้นอยู่สองลิ้นเลยครับสามารถจะแยกลำหยาบๆลงตรงนี้ลำละเอียดตรงนี้ได้เลยครับ เอกครับ เอ็น พี ติวนครสวรรค์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สาม แปด สาม เก้าครับ